หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอกจันภายในเรือสำเภาเก่าคร่ำครึและยิ่งใหญ่ อาหารหรูหราถูกยกขึ้นมาจานแล้วจานเล่า อาหารของชาวปีกเป็นทู่รอล้วนเป็นวัตถุดิบที่ให้พลังงานสูง อาหารทุกจานเป็นเม็ดยาบำรุงอย่างสมบูรณ์แบบ พวกอันหลินกินไปไม่น้อยไม่นานก็รู้สึกว่าร่างกายร้อนรุ่ม ขณะเดียวกันความล้นเหลือก็แผ่ซ่านไปทั่ว มาเชอรีนข้าขอดื่มให้เจ้าหนึ่งจอกขอบคุณไข่มังกรพูดเปลวไฟน้ำแข็งของเจ้า อันหลินชูจอกขึ้นพูดด้วยสีหน้าซาบซึ้ง เชอรีนยิ้มบางๆชูจอกขึ้นร่วมดื่มกับอันหลิน ในตางดงามของนางวนเวียนไปตามร่างกายของอันหลินไม่หยุดไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่บ้าง ออกัสเดินเข้ามากระซิบเตือนว่าเชอรีนเก็บความบ้าผู้ชายของเจ้าไปพรุ่งนี้ต้องไปร่วมงานแลกเปลี่ยนมักเทศนา รู้แล้วน่ะ เจ้าน่ารำคาญจริง เชอรีบอกปากมุ่มชุ่มชื้นเล็กน้อยแล้วพูดต่อว่า อย่างไรเสียก็สู้สหายอันหลินไม่ได้ เจ้าตึงเครียดขนาดนั้นแล้วมีประโยชน์อะไร ออกัส มื้อเที่ยงมื้อนี้อันหลินกับพวกต้าไปก็สนุกสนานมากทีเดียว หลังกินอิ่มหนำสำราญก็จวนจะพลบค่ำแล้ว จากนั้นอันหลินก็ออกจากเรือสำเภาจูงต้าไปเดินทอดน่องไปตามถนนของรั้วสำนัก ที่อันเจ้าว่าพอน้องสี่ออกมาจะส่งไปฝึกที่สำนักสัตว์เทพของข้าสักระยะไหม จู่ๆต้าไปก็โพล่งขึ้นมา อันหลินชะงักไปเมื่อได้ฟังเขาไม่เคยคิดถึงปัญหานี้เลย มังกรพูดเปลวไฟน้ำแข็งเพิ่งถือกำเนิด แม้จะยอมรับว่าเขาเป็นเจ้านายแต่จะทำให้มันเติบโตอย่างราบรื่นได้อย่างไรนั้น อันหลินยังสับสนมึนงง อืม ให้มันเรียนอนุบาลได้ อันหลินครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเห็นด้วย คง ข้าจะแนะนำอาจารย์ให้น้องสี่เอง ต้าไปพูดไปก็ตื่นเต้นขึ้นมาอีกแล้ว เขานึกภาพที่น้องสี่เติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงภายใต้การดูแลของมัน อืมในเมื่อน้องสี่เป็นมังกรพูดเปลวไฟน้ำแข็ง ธาตุน่าจะเกี่ยวข้องกับไฟข้ารู้เรื่องเพลิงไม่น้อยเช่นกัน บางทีอาจจะให้ความรู้ด้านไฟกับมันได้ จิตวิญญาณแห่งความเป็นครูของเจ้าอัปลักษณ์ลุกโชนแล้ว มันวาดฝันถึงอนาคตที่ทรงพลังของน้องสี่ภายใต้การสอนสั่งของมัน เสี่ยวหงเองก็พูดเสียงหวานว่า เช่นนั้นข้าทำหน้าที่สอนให้น้องสี่สังเคราะห์แสงก็แล้วกัน มันนึกถึงรูปร่างท่าทางของน้องสี่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆภายใต้แสงอาทิตย์แล้ว อันหลิน พูดเรื่องพวกนี้ตอนนี้ยังเร็วไป เหลือเวลาอีกตั้งมากกว่าน้องสี่จะฟักตัว พวกเรากลับไปดูน้องสี่กันก่อนเถอะ อันหลินคิดว่าเดินเล่นนานได้เวลากลับแล้ว พวกต้าไปก็พยักหน้ารัวๆความรักความห่วงใยของเหล่าพี่สาวและพี่ชายเกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกเขาจึงเดินมาถึงหน้าที่พักด้วยประการราชนี้ เอ๊ะช่างเป็นกลิ่นที่หอมเหลือเกิน ต้าไปสูดจมูกฟุดฟิตน้ำลายจะไหลออกมาแล้ว ทำไมรู้สึกเหมือนลอยออกมาจากที่พักของข้าเลยล่ะ อันหลินกระพริบตาอย่างแปลกใจ ดวงตาดุจโคมไฟของเจ้าอัปลักษณ์สว่างวาบ พูดด้วยอากัปกิริยาที่มองเห็นทุกอย่างทะลุปรุโปร่งว่า ที่อันแฟนคลับตัวยงของเจ้ากำลังเตรียมมื้อค่ำอันหรูหราให้เจ้าอยู่ข้างในแน่ๆเลย อันหลินได้สติมีความเป็นไปได้ว่าเหยาหมิงซีกับเหยาซิ่วจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้เขา เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็หัวเราะไม่ได้ พวกเขาช่างตั้งใจดีจริงดีจริง แฟนคลับสร้างเรื่องอบอุ่นใจเช่นนี้บ้างเป็นครั้งคราว เขารู้สึกเบิกบานใจไม่น้อยเลย ขณะนั้นเองเสี่ยวหงก็ยื่นศีรษะแดงฉูดฉาดของมันออกมา พูดอย่างฉงนใจว่า เอ๊ะน้องสี่ล่ะ คำพูดของเสี่ยวหงทำให้ทุกคนได้สติ พากันเบนสายตามองริมหน้าต่างอย่างพร้อมเพรียงกัน ตรงนั้นว่างเปล่า เอ๊ะ น้องสี่ล่ะ อันหลินต้าไปและเจ้าอัปลักษณ์ต่างก็ตกอยู่ในความเงียบ ถึงขั้นว่าแม้แต่หายใจก็เริ่มหวาดกลัวขึ้นมา ต้าไปเดินไปหน้าประตูเผลอสูดหายใจหนึ่งหนพูดเสียงเบาหวิวว่าเหมือนจะเป็นกลิ่นไข่ สองมือที่กำด้ามจับประตูของอันหลินชะงักเนื้อตัวเริ่มสั่นระริกขึ้นมา ประตูเปิดออกกลิ่นหอมกรุ่นโชยมาชวนให้เคลิบเคลิ้ม แต่ว่าทุกคนกลับรู้สึกว่าเริ่มหายใจติดขัดแล้วเซอร์ไพรส์ เยาหมิงซีกับเยาซิ่วตะโกนพร้อมกันต้อนรับการกลับมาของไอดอลของพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ศิษย์พี่อันหลินพวกเราเตรียมมื้อค่ำแสนอร่อยไว้ให้ท่านรีบมาชิมดูเถอะ แขนขาวเกลี้ยงเกลาดุจหิมะของเหยาซิ่วคล้องแขนอันหลินดึงเขาไปยืนอยู่หน้าโต๊ะ จากนั้นนางก็พูดอย่างตื่นเต้นว่านี่คือไข่ขาวรากบัวอันนี้กุ้งมังกรไข่แดงนี่เป็นข้าวผัดไข่ส่วนอันนี้ไข่เจียวเหลืองทองอันนี้ ศิษย์พี่อันหลินอาหารพวกนี้เป็นงานเลี้ยงจานไข่ที่ซิ่วเอ๋อลงมือทำเองเลยท่านคิดว่าเป็นอย่างไรบ้าง ใบหน้าน่ารักจิ้มลิ้มของเหยาซิ่วเปี่ยมด้วยความคาดหวังแสดงอาการเป็นเชิงบอกว่ารีบชมข้าสิ อันหลินจ้องอาหารที่หลากหลายบนโต๊ะใบหน้าแดงก่ำจวนจะหายใจไม่ออกแล้ว เยาหมิงซีเห็นดังนั้นคิดว่าอันหลินตื้นตันเกินไปจึงตบไหล่ของเขาอย่างสนิทสนมพูดเสียงจริงจังว่านี่เป็นเพียงน้ำใจเล็กๆน้อยๆของเราสองพี่น้องเท่านั้นไม่เป็นไรหากศิษย์พี่อันหลินชอบพวกเราจะทำให้ท่านทุกวันเลย ขอถามหน่อยได้ไหมว่าไปเอาไข่เยอะแยะมากมายปานนี้มาจากไหนกัน อันหลินชี้อาหารเมนูไข่บนโต๊ะพูดด้วยริมฝีปากที่สั่นเทา อ้อไข่พวกนี้ทำมาจากไข่ยักษ์ที่ศิษย์พี่อันหลินเอาวางไว้ข้างหน้าต่างยังไงเล่าแม้ไข่ที่ดีจะบำรุงกายแต่ก็ต้องผ่านการปรุงที่เหมาะสมจึงจะทำให้ไข่มีสรรพคุณที่ดีที่สุด เหยาซิ่วพูดด้วยความภาคภูมิใจอย่างเต็มเปี่ยม แถมนางยังชี้ไปยังมุมหนึ่งของห้องแล้วพูดต่อว่ารอสักครู่เจ้านี่ยังใช้มาเคี่ยวซุปเสริมสร้างแคลเซียมได้อีกด้วย อันหลินต้าไปเจ้าอัปลักษณ์และเสี่ยวหงต่างก็มองไปตามทิศทางที่นิ้วของเหยาซิ่วชี้ อันหลินหน้ามืดเกือบจะเป็นลมแล้วราวกับหัวใจทั้งดวงแตกสลาย ต้าไปกับเจ้าอัปลักษณ์สะดุ้งโหยงหยดน้ำเกลือกกลิ้งในดวงตา บนกลีบดอกแดงฉูดฉาดของเสี่ยวหงมีหยาดน้ำซึมออกมาสะอึกสะอื้นเสียงเบา น้องสี่ของข้าเจ้าอัปลักษณ์คุกเข่าสายตาเลื่อนลอย น้องสี่เจ้าช่างตายได้น่าอนาถเหลือเกินต้าไปจวนจะคลุ้มคลั่งแล้วดวงตาจดจ้องเบื้องหน้าพลางร้องโหยหวน อันหลินเดินโซเซไปยังมุมหนึ่งของห้องคุกเข่าลงตรงหน้าเปลือกไข่เปลือกไข่สีน้ำเงินขนาดใหญ่บัดนี้กลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปแล้ว เขาหยิบเศษชิ้นหนึ่งขึ้นมาด้วยมือสั่นเทากระซิบอย่างรู้สึกผิดว่าเสี่ยวหลานเป็นความผิดข้าเองข้าผิดเองผิดเองที่ไม่ซ่อนเจ้าให้ดี บรรยากาศภายในห้องหนักอึ้งขึ้นมาทันตาเยาหมิงซีกับเยาซิ่วเห็นปฏิกิริยาของทุกคนก็สะดุ้งโหยงเช่นกัน ข้อสันนิษฐานอันน่ากลัวอย่างยิ่งผุดขึ้นในใจเหยาหมิงซี เขาเอ่ยถามด้วยความกระวนกระวายใจเป็นล้นพ้นน้องสี่ที่ทุกคนว่าหมายถึง อันหลินโอบอุ้มเปลือกไข่ที่แหลกสลายเต็มพื้นมองเหยาหมิงซีกับเหยาซิ่วแล้วพูดว่านี่แหละเศษซากของน้องสี่ ตอนแรกข้าอยากให้น้องสี่ฟักตัวพวกเจ้ากลับ เปรี้ยงเหยาหมิงซีกับเหยาซิ่วเหมือนถูกฟ้าผ่าต่างก็ยืนอึ้งอยู่กับที่ พวกเขาไม่ใช่คนโง่ทั้งปฏิกิริยาและคำพูดของอันหลินทำให้พวกเขาเข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวแล้วอย่างสิ้นเชิง คุณพระข้าทำอะไรลงไปเหยาซิ่วมองสองมือของตนเรือนร่างอรชรสั่นสะท้าน นางนี่แหละที่จัดการน้องสี่ของศิษย์พี่อันหลิน ซ้ำยังนึ่งทอดผัดย่างอบด้วย สุดท้ายยังคิดจะใช้เปลือกของน้องสี่ทำซุปอีกด้วย เยาหมิงซีก็ดวงตาเลื่อนลอยสมองขาวโพลน พวกเขาสังหารน้องสี่ของไอดอลหรือ แถมยังใช้มันมาทำอาหารให้ไอดอลกินด้วย ฮ่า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 เหยาหมิงซีน้ำตาอาบหน้าใกล้จะสติแตกแล้ว เขาตระหนักได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วว่าความผิดของตนนั้นมหันต์แค่ไหน ศิษย์พี่อันหลินอย่าโทษน้องข้าเลยเพราะข้าโง่เองข้าขอรับผิดชอบความผิดทุกอย่างเอง เหยาหมิงซีชักกระบี่ออกมาตั้งใจว่าเชือดคอตัวเองชดใช้ความผิดด้วยความตาย ท่านพี่อย่าเหยาซิ่วตะโกนลั่น ฟิวแรงบางอย่างโจมตีกระบี่ของเหยาหมิงซีทำให้กระบี่ของเขาหลุดกระเด็น ศิษย์พี่อันหลินท่านเหยาหมิงซีจ้องอันหลินน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อย คนที่ลงมือในตอนนี้คืออันหลินที่เจ็บปวดสุดแสนเมื่อครู่นี้นี่เอง อันหลินไม่พูดอะไรแต่กอดเปลือกไข่ทั้งหมดไว้เงียบๆยกไปวางลงบนเคาน์เตอร์ครัว เขามองเหยาซิ่วแล้วพูดนิ่งๆว่าจะทำซุปไม่ใช่หรือยังไม่รีบมาทำอีกซุปอาจจะต้องเคี่ยวนานมากจึงจะมีรสชาติ เหยาหมิงซีกับเหยาซิ่วงุนงงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเป็นรูปปั้น ร่างของเสี่ยวหงสั่นเทิมต้าไปเข่าอ่อนเจ้าอัปลักษณ์เบิกตาจนกลมกว้างจดจ้องอันหลินด้วยความตะลึง ที่อันบ้าไปแล้วหรือสิทธิ์สิทธิ์ที่อันเหยาซิ่วช้อนตาขึ้นเอ่ยถามอย่างอย่างเชิง อืมข้าไม่ได้บ้ารีบเอาเปลือกไปทำซุปเสียเถอะเจ้าบอกว่าเสริมสร้างแคลเซียมไม่ใช่หรืออย่าเสียเวลาเลยอันหลินพยักหน้าพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่บ้าจริงๆหรือต้าไปกับเจ้าอัปลักษณ์มุมปากกระตุก เหยาซิ่วเดินย่องเข้าไปใกล้อันหลินราวกับเป็นแมวน้อยที่ตกใจกลัวแต่ก็รู้สึกผิด นางเหลือบมองอันหลินอย่างหวาดกลัวแอวบหนึ่งยื่นสองมือที่ขาวผ่องออกมาพูดอย่างลังเลว่าจะใช้ทำซุปจริงหรือ อันหลินได้ฟังก็พยักหน้าจริงจังจากนั้นยื่นเปลือกไข่ออกไปให้นาง เหยาซิ่วตึงตึงตึงกึกกึกกึกห้องครัววุ่นวายขึ้นมาอีกครั้ง ไม่นานเหยาซิ่วก็จุดไฟเคี่ยวเปลือกไข่ของน้องสี่ ทุกคนนั่งล้อมวงอยู่บนโต๊ะ อาหารเต็มโต๊ะส่งกลิ่นหอมเย้ายวนใจฝีมือการทำอาหารของเหยาซิ่วดีมากจริงๆแต่อีกประการหนึ่งเป็นเพราะไข่แดงและไข่ขาวของน้องสี่กลมกล่อมอย่างยิ่ง ต้าไปก้าวออกจากความโศกเศร้าดวงตาจ้องอาหารเลิศรสแต่ละจานบนโต๊ะไม่วางตา มันที่มีประสาทรับกลิ่นว่องไวเมื่อได้สัมผัสกับอาหารอันโอชะเลิศล้ำในระยะประชิดแบบนี้ก็กลืนน้ำลายไม่ได้ ทุกคนเร่งมือหน่อยอย่าให้การเสียสละของน้องสีต้องสูญเปล่าอันหลินชูตะเกียบขึ้นแล้วกล่าว เจ้าอัปลักษณ์เสี่ยวหงต้าไปพี่น้องสกุลเหยา อันหลินไม่สนใจปฏิกิริยาของทุกคนเขาปลงตกแล้วหากจะหดหู่เสียใจห่อเหี่ยวเสื่องซึมสู้ปล่อยวางยอมรับทุกอย่างของเสี่ยวหลานดีกว่า เขาคีบกุ้งมังกรไข่แดงขึ้นมาก่อนเหยาซิ่วแกะเปลือกของกุ้งมังกรออกแล้วเนื้อกุ้งขาวถูกโปะด้วยไข่แดงรสกลมกล่อมและดูเหลืองทองน่ากินในอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันยั่วยวนใจ อันหลินส่งเนื้อกุ้งเข้าปากรสอร่อยเลิศล้ำกระตุ้นต่อมรับรสของเขาทำให้เขาสั่นเทิมไปทั้งตัว เขาเคี้ยวอย่างละเมียดละไมพึมพำว่าอร่อยต้าไปเห็นอันหลินเริ่มลงมือกินแล้วจึงขยับตะเกียบตาม มันคีบไข่ม้วนที่อยู่ใกล้มันที่สุดบอกตามตรงมันทนไม่ไหวมานานแล้วเพียงแต่ว่าความเจ็บปวดเสียใจและความรู้สึกผิดบาปยับยั้งมันไว้ทำให้มันไม่กล้าเคลื่อนไหว เมื่อไข่ม้วนเข้าปากไม่อาจบรรยายได้ว่ามันเป็นความอร่อยเช่นใด รู้เพียงแต่ว่ามันช่างอร่อยเหลือเกิน เสี่ยวหงกลายร่างเป็นมนุษย์ที่งดงามล่องเมือง มองตาเจ้าอัปลักษณ์แอวบหนึ่งแล้วก็เริ่มขยับตะเกียบ ในเมื่อเจ้านายกินพวกมันจำต้องร่วมด้วย กินไข่ขาวรากบัวเข้าไปกรุบกรอบสดชื่นนุ่มลื่นทำให้หยุดกินไม่ได้เลย เหยาซิ่วเช็ดดวงตาที่แดงก่ำเล็กน้อย กัดริมฝีปากแน่นหยิบตะเกียบแล้วคีบอาหารบนโต๊ะอย่างสั่นเทา เหยาหมิงซีเห็นดังนั้นก็ปล่อยวาง เริ่มกินเช่นกัน ไข่มังกรพูดไม่เพียงแค่รสโอชาเท่านั้น แต่ยังแฝงด้วยพลังงานที่ไม่ด้อยไปกว่าผลเซียนเลยแม้แต่นิด เรียกได้ว่าระดับพลังยุทธเพิ่มพูนขณะที่เพลิดเพลินกับอาหารเลิศรสไปด้วย อันหลินสูดจมูกฟุดฟิตน้ำตาไหลอวบพวงแก้ม เสี่ยวหลานข้าจะไม่มีวันลืมเจ้าไม่ลืมรสชาติรสสัมผัสของเจ้าเลยพลังงานของเจ้าที่ไหลเวียนในตัวข้าล้วนเป็นแรงขับเคลื่อนให้ข้าก้าวหน้า ต้าไปน้ำตารื้อนอเมื่อได้ยินคำพูดของอันหลิน แต่กลับหยุดตะเกียบไม่ได้เลย น้องสี่ขอให้โลกอีกใบไม่มีการซื้อขายและการแข่งข้า เจ้าอัปลักษณ์และเสี่ยวหงก็ร้องไห้ น้ำตาหลั่งรินเช่นกัน ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้เป็นที่สามสักครั้ง ไม่คิดเลยว่า เพ้อขอให้ไปสู่สุคตินะน้องสี่ เจ้าอัปลักษณ์คีบไข่เจียวเหลืองทองเข้าไป พูดพลางร้องไห้ไปด้วย เพราะมังกรพูดเปลวไฟน้ำแข็งเป็นธาตุไฟ ฉะนั้นยามเจ้าอัปลักษณ์กินมันพลังยุทธไม่ได้เพิ่มพูนเพียงอย่างเดียว แม้แต่ดัชนีของเปลวไฟสีนิลทั้งหลายก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เสี่ยวหงหยิบไข่ขาวรากบัวที่กรอบอร่อยชิ้นหนึ่งเข้าปาก มันหอมสดชื่นยิ่งนักราวกับเดินเตร่อยู่ในแดนเซียนเนื้อตัวเริ่มผ่อนคลายขึ้นมา พือ ไม่มีคนสืบทอดการสังเคราะห์แสงของข้าแล้ว พือ มันร้องไห้พลางเคี้ยวไข่ขาวรากบัว เยาหมิงซีกับเยาซิ่วก็กินไปร้องไห้ไป พวกเขารู้สึกเสียใจกับโศกนาฏกรรมอันน่าสังเวชใจที่ได้ทำลงไปยิ่งนัก มื้อค่ำมื้อนี้พิลึกเหลือเกิน บรรยากาศน่าเศร้าสลดใจแทบจะทุกคนที่หลั่งน้ำตา เพียงแต่ว่าตะเกียบของพวกเขาไม่เคยหยุดเลย ระลึกถึงขณะที่กินอาหารบนโต๊ะไปด้วย มันเป็นเพราะว่าอาหารบนโต๊ะอร่อยอร่อยมากจริงๆ พวกเขาไม่สามารถหยุดได้เลย เมื่อกินไข่ม้วนต้มซี่โครงทั้งชามหมดแล้ว ต้าไปก็ยื่นมือออกไปยกชามขึ้น จากนั้นใช้ลิ้นเลียน้ำซุปในชามพลางพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่า นี่เป็นของล้ำค่าที่น้องสี่ทิ้งไว้ให้พวกเรา พวกเราจะกินทิ้งกินขว้างไม่ได้ โฮ่ง ทุกคน ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงกินอาหารบนโต๊ะท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดจนหมดเกลี้ยง แม้แต่ข้าวผัดไข่หนึ่งกะละมังก็ถูกกินจนสะอาดสะอ้าน เหยาซิ่วยกซุปที่เคี่ยวจากเปลือกไข่ของน้องสี่ออกมา ทุกคนซดซุปรสโอชะน้ำตาไหลลงมาอีกครั้งอย่างห้ามไม่ได้ เหยาซิ่วเหยาหมิงซีพวกเจ้าสองคนอย่าได้โทษตัวเองอีกเลย สาเหตุที่สำคัญที่สุดเป็นเพราะข้าจัดการที่อยู่ของน้องสี่ได้ไม่ดีเอง อันหลินซดน้ำซุปที่อร่อยและสดชื่น รู้สึกเหมือนร่างกายเปี่ยมด้วยกำลังวังชา เอ่ยเสียงนุ่มว่า ตอนนี้พวกเรากินน้องสี่แล้ว น้องสี่จะอยู่ร่วมกับเรา ทุกคนฮึกเหิมขึ้นมาเมื่อได้ยินและพูดอย่างคล้อยตามว่า น้องสี่จะอยู่ร่วมกับเรา อันหลินยกถ้วยขึ้นแล้วตะโกนว่า เรามาดื่มซุปของน้องสี่ให้หมดถ้วยกันเถอะ ทุกคนสบตากันแล้วพากันชูถ้วยขึ้น หมดถ้วย อึกอึกอึก ต้าไปดื่มซุปจนหมดเกลี้ยงซ้ำยังเคี้ยวเปลือกไข่ตรงก้นหม้อจนละเอียดแล้วกลืนลงท้องเพื่อเสริมสร้างแคลเซียม เพียงครู่เดียวอาหารเลิศรสจานสุดท้ายที่น้องสี่ทิ้งไว้บนโลกก็ถูกพวกอันหลินจัดการจนเกลี้ยง เออ ต้าไปเพอเรอออกมาจากนั้นก็หน้าขึ้นสีเสมองไปทางอื่น ความจริงแล้วสิ่งที่ทุกคนจำต้องยอมรับก็คือ น้องสี่อร่อยมากจริงๆ อาหารมื้อนี้อิ่มหนำสำราญทุกคนนั่งทอดถอนหายใจบนเก้าอี้ แม้อันหลินจะบอกว่าไม่ถือสาแต่เหยาหมิงซีกับเหยาซิ่วยังคงรู้สึกผิดอยู่ดี มีหนำซ้ำก็อยากจะร้องไห้อีกสักครั้งจริงๆ พวกเขาไม่เคยเห็นคนที่ใจกว้างเอาใจใส่เช่นนี้มาก่อน มีไอดอลแบบนี้ช่างเป็นความโชคดีอย่างแท้จริง ตรงกันข้ามต้าไปเจ้าอัปลักษณ์และเสี่ยวหงสงบลงแล้ว แม้จะยังเศร้าใจแต่ก็นับว่ายอมรับความจริงได้ อันหลินลูบท้องพูดอย่างจริงจังว่า หวังว่าทุกคนจะจดจำวันนี้วันนี้เป็นวันรำลึกถึงเสี่ยวหลาน อย่าลืมเสียละ ทุกคนต่างก็พยักหน้าเมื่อได้ฟัง ค่ำคืนนี้พวกเขาคงไม่อาจลืมเลือนไปชั่วชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำลึกซึ้งที่เจ็บปวดรวดร้าวไปถึงทรวงใน หรือรสชาติของอาหารโอชารสที่ยังติดอยู่ตรงปลายลิ้น ล้วนทำให้พวกเขาไม่มีวันลืมเลือนทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นแน่ ราตรีนี้ดวงดาวพร่างพรายจันทราลอยเด่น ภายในห้องพักยังมีกลิ่นหอมจางๆอบอวลแต่ของบางอย่างกลับจากไปไกลเสียแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังรำลึกถึงนั้นของบางอย่างที่เป็นของเผ่าพันธุ์มังกรแดนประจิมก็ค่อยๆลอยออกจากอาคารที่พักขึ้นสู่นภาลัย หล่นร่วงลงณที่แห่งหนึ่งรุ่งอรุณนภาเหนือสำนักความร่วมมือบำเพ็ญเซียน แพรต่วนสีรุ้งเส้นแล้วเส้นเล่าล่องลอยอยู่บนเวหา ในจัตุรัสฟ้าครามที่จุคนได้ร่วมแสนคน ร้อยบุปผาบานสะพรั่งต้นไม้สูงใหญ่โยกไหวไปตามแรงลม ด้านนบนมีประโยค ยินดีต้อนรับสหายทั่วทุกสารทิศที่มาร่วมงานมัทเทศนา นักเรียนห้าหมื่นชีวิตเริ่มมารวมตัวกันที่จัตุรัสตัวแทนรุ่นหนุ่มสาวพร้อมผู้ติดตามที่มาร่วมมัทเทศนาของเมืองพุทธ ส่วนเอเดนและหอสร้างโลกมีทั้งสิ้นหลายพันคนก็มาพร้อมเพรียงกันแล้ว วันนี้สภาพร่างกายของอันหลินค่อนข้างดี ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมื้ออาหารเมื่อวานหรือไม่ รู้สึกว่าเปี่ยมด้วยกำลังวังชา งานชุมนุมแลกเปลี่ยนมัทเทศนาสี่ทิศยังไม่เริ่มอย่างเป็นทางการ เขาหลิวเชียนให้วนและหวังเสวียนจ้านเป็นตัวแทนของสวงสวรรค์กำลังพูดคุยสัพเพเหระอยู่ข้างเวทีมัทเทศนา ตัวแทนของเมืองพุทธอย่างชิงจือชิงเหยียนและชิงซินกำลังนั่งเงียบๆหลับตาพริ้มอยู่ข้างเวที เชอรีลออกัสและอาเธอร์จากสวนเอเดนอาบรัศมีศักดิ์สิทธิ์ส่งยิ้มให้ทุกคนในจัตุรัสฟ้าครามอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งสามคนหน้าตาดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตอนนี้รอยยิ้มเจอความเป็นมิตรที่ดูธรรมชาติ ดึงดูดแฟนคลับได้นับไม่ถ้วนในพริบตา เชอรีลแอบเหลือบมองอันหลินด้วยสายตาที่มีเลศในอยู่บ่อยครั้ง แหวนมิติสีฟ้าในมือส่องแสงประหลาดแปลบๆหากบอกว่าคนที่น่ารังเกียจที่สุดคงไม่พ้นตัวแทนจากหอสร้างโลก หงโต้วอเป็นมนุษย์หินที่ร่างหนาและกำยำ หน้าอกมีลูกไฟลุกโชนดวงตาแดงฉานดุจเลือดนี่มันภาพลักษณ์ของบอสที่รับบทคนร้ายชัดๆแถมยังเป็นสายที่จับต้องไม่ได้เสียด้วย ตงเยี่ยนเป็นนกนางแอ่นยักษ์ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเสี่ยวเยี่ยนจือหนึ่งในองค์หญิงกำมะลอ ปีกของมันแผ่ออร่าที่น่าสะพรึง ไอเย็นน่าครั่นคร้ามกระจายออกมาเป็นระลอกระลอกแลดูอำมหิตและเลือดเย็น ส่วนหวงสารจะหล่อเหลากว่านิดหน่อย รูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์เนื้อตัวเป็นสีทองเกลี้ยงเกลาส่องแสงของโลหะแวววับในตามีกระแสไฟสีทองกระพริบระยิบระยับ ผู้ติดตามจากหอสร้างโลกล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิลึกกึกกือ รู้สึกเหมือนสัตว์ประหลาดที่มีปัญญาแล้วมาร่วมมัทเทศนา กองทัพแบบนี้อย่าว่าแต่เหล่านักเรียนหมดอารมณ์เลย แม้แต่ผู้ติดตามร่วมพันชีวิตของหอสร้างโลกก็มักจะแคะจมูกอย่างเบื่อหน่ายเพราะไม่มีอะไรทำ ไม่มีความกระเตื้องเลยแม้แต่นิด สหายอันหลินประเดี๋ยวตอนประลองยุทธเจ้าจะทุ่มสุดตัวหรือไม่ หากเจ้าคิดจะจริงจังข้าจะยืนเงียบๆอยู่อีกมุมไม่มารบกวนเจ้าแน่นอน หวังเสวียนจ้านจ้องอันหลินแล้วพูดเสียงเป็นจริงเป็นจัง มุมปากของอันหลินกระตุกอะไรคือจะทุ่มสุดตัวหรือไม่ฉันทุ่มสุดตัวมันก็อย่างที่เห็นนั่นแหละเฟย เขาอึดอัดใจเล็กน้อยพูดอย่างถ่อมตัวว่าข้าเป็นแค่นักเรียนระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณขั้นต้นนะ หวังเสวียนจ้านได้ฟังก็แสดงสีหน้าเป็นเชิงบอกว่าเข้าใจแล้วได้ในเมื่อสหายอันหลินไม่อยากลงมือจริงจังเช่นนั้นข้าจะสอนจระเข้ว่ายน้ำพยายามแสดงฝีมือสักหน่อยแล้วกัน อันหลินไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดีทำได้แค่ยิ้มน้อยๆอยู่ข้างๆจากนั้นก็เงียบงัน วางใจเธอมีสิทธิ์ที่หวังเป็นเกราะพวกเราจัดท่าจัดทางนอนรอชัยชนะก็พอแล้วหลิวเชียนให้วนใช้ศอกกระทุ้งอันหลินถามอย่างยิ้มแย้มว่าใช้โอกาสที่มาเทศในยังไม่เริ่มมาเล่นกันสักตาดีไหม อันหลินสะดุ้งโหยงเมื่อได้ฟังสายหน้าหวือแล้วพูดว่าสิทธิ์พี่หลิวจะเล่นเกมต้องแบ่งสถานการณ์หน่อยสิหลายหมื่นคนกำลังมองเราอยู่นะ ชี้แค่ไม่กี่หมื่นคนก็หงอยขนาดนี้แล้วหรือหลิวเชียวให้วนปลายตามองอันหลินอย่างดูถูกหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก้มหน้าก้มตาฉายเดี่ยวเพียงลำพัง อันหลินถอนหายใจเบาๆตัวแทนของกลุ่มอิทธิพลอื่นหากไม่ดึงดูดแฟนคลับเหมือนดาราก็นั่งทำสมาธิอย่างนักปราชญ์มีลักษณะของยอดฝีมือ ส่วนทางด้านของสวงสวรรค์ทำได้เพียงอาศัยความหน้าตาดีของอันหลินช่วยประคับประคอง แม้หลิวเชียนให้วนจะงดงามมากแต่นางเอาแต่จ้องหน้าจอมือถือเป็นเหมือนสาวน้อยที่ยังห่วงเล่นไม่มีคลาสเอาเสียเลย ส่วนหวังเสวียนจ้านหากจะพูดถึงระดับความอหังการไม่อหังการเท่าตัวแทนของหอสร้างโลกถ้าจะพูดถึงระดับความหน้าตาดีก็สู้อันหลินไม่ได้เช่นกันกลับกันเป็นหนึ่งคนที่ธรรมดาที่สุด แน่นอนว่าตอนที่เริ่มมักเทศนายามเขาแสดงฝีมือมันจะไม่เหมือนเดิม รองผู้อำนวยการอวีหัวแห่งสวงสวรรค์ราชสีห์แห่งหอสร้างโลกวาเนซ่าแห่งสวนเอเดนหุ้ยหมิงแห่งเมืองพุทธนั่งอยู่ด้านหน้าสุดของอัฒจันทร์ อีกด้านหนึ่งบนที่นั่งของแขกผู้มีเกียรติเซียนหญิงที่สวมชุดสีเรียบงดงามอ่อนหวานใบหน้าผ่อนคลายดุจเดินออกมาจากภาพวาดดวงตากำลังจดจ้องมาที่อันหลิน เสียงของหญิงสาวเบาจนเหมือนพึมพำแต่น้ำเสียงกลับหนักแน่นอย่างยิ่งอันหลินครั้งนี้เราจะได้เห็นดีกันแน่ จู่ๆอันหลินที่กำลังหมดอาลัยตายอยากก็รู้สึกเสียวสันหลังว่า พอเขาเหลียวมองก็พบว่ามนุษย์หินที่หน้าอกมีเปลวไฟลุกโชนกำลังแสยะยิ้มใส่เขา สายตาของทั้งคู่ประสานกันหงโต้วอยังยืดอกกำยำของมันขึ้นเล็กน้อยเปลวไฟกลางหน้าอกแดงฉานยิ่งกว่าเดิม อันหลินขณะนั้นเองมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมากระทันหันขอต้อนรับสหายที่เดินทางไกลมาจากสวนเอเดนเมืองพุทธและหอสร้างโลกเข้าร่วมงานชุมนุมแลกเปลี่ยนมักเทศนาสี่ทิศพวกเราจะนั่งสนทนามักที่นี่เป็นประจักษ์พยานฝีมือของรุ่นหนุ่มสาวแห่งสี่อิทธิพลใหญ่ ในฐานะเจ้าภาพรองผู้อำนวยการอวีหัวเริ่มกล่าวเปิดงานแล้ว จากนั้นผู้นำของสามอิทธิพลที่เหลืออย่างหุ้ยหมิงราชสีห์และวาเนซ่าก็ทยอยกล่าวคำพูดง่ายๆด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคำพูดตามมารยาทที่เป็นทางการเหล่านี้ทุกคนในงานก็แค่ฟังส่งๆไปเท่านั้น ตอนนี้ต่อให้พูดน่าฟังแค่ไหนสุดท้ายคนหนุ่มสาวต่างก็เป็นเพียงพวกไม่เอาไหนมันไม่มีประโยชน์เลยสักนิดฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องดูความสามารถของตัวแทนจากแต่ละกลุ่มอิทธิพล อันหลินคิดว่าบรรยากาศช่างคล้ายคลึงกับการจัดงานกีฬาโอลิมปิกบนโลกมนุษย์เปลี่ยนแต่ละกลุ่มอิทธิพลเป็นประเทศส่วนพวกเขาก็เป็นเหมือนนักกีฬาเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงเพื่อประเทศชาติ รายละเอียดการแข่งขันแบ่งออกเป็นวรยุทธ์มรรคความคิดการเอาตัวรอดและแย่งชิงห้ารายการแต่ละรายการมีคะแนนที่แตกต่างกันกลุ่มอิทธิพลที่ได้คะแนนรวมเป็นอันดับหนึ่งไม่เพียงแต่จะได้รางวัลตอบแทนเป็นอย่างงามยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับอิทธิพลมีเกียรติยศสูงส่งที่สะเทือนแผ่นดิน อันหลินไม่อยากเข้าร่วมงานมักเทศนาแบบนี้ อันที่จริงเป็นเพราะไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวว่าตนจะเป็นภาระ และหากทำเรื่องน่าอายเมื่อถึงตอนนั้น จะไม่ใช่เพียงขายหน้าสำนักเท่านั้น แต่จะสร้างความอับอายไปทั่วแดนจิ๋วโจวด้วย มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน ไม่นานเมื่อกล่าวเปิดงานเสร็จแล้วงานแลกเปลี่ยนมักเทศนาจึงเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ รายการแข่งขันลำดับที่หนึ่งคือวรยุทธ์ ความจริงแล้วก็คือการประลองระดับของยุทธที่นักพรตคนหนึ่งใช้ พระโพธิสัตว์หุ้ยหนิงเดินขึ้นสังเวียน หยิบแท่นศิลาสีดำขนาดใหญ่ออกจากลูกประคำ มันกว้างสิบจ้างงอสูงร่วมร้อยจ้างงอตั้งตระหง่านอยู่เหนือสังเวียน นี่เป็นศิลาประเมินระดับของวรยุทธ์ มันสามารถวินิจฉัยระดับของวรยุทธ์ที่นักพรตครอบครองได้ แบ่งออกเป็นสวรรค์พสุธาอนธการและบุษราคำสี่ระดับรายละเอียดการประลองยุทธ์ขอให้ตัวแทนหนุ่มสาวของสี่ทิศสำแดงพลังต่อศิลาประเมินผล วิธีการนับคะแนนคือระดับลึกล้ำขั้นต้นหนึ่งคะแนน ไล่ไปจนถึงระดับสวรรค์ขั้นสูงสิบสองคะแนน เสียงของพระโพธิสัตว์หุ้ยหมิงสะท้อนไปทั่วจัตุรัสฟ้าคราม กติกาง่ายดายมากให้นักพรตสำแดงวิชาที่ตนภาคภูมิใจที่สุด ใช้สิ่งนี้มาประเมินความรู้และพรสวรรค์ที่เขาได้รับ อันหลินมองศิลายักษ์สีดำมันคล้ายกำแพงแก้วสีดำของสำนักหงสีชาติเล็กน้อย แต่ชนิดที่ศิลาประเมินได้นั้นหลากหลายและมีระดับสูงยิ่งกว่า เขาพยักหน้าเล็กน้อยคิดว่าด่านนี้น่าจะผ่านไปได้สบาย เพราะเขามีอาวุธสังหารอยู่กับตัวเชียวนะ เช่นนั้นตอนนี้การสำแดงวรยุทธ์ก็เริ่มต้นณบัดนี้ หนึ่ง เสี่ยวเยี่ยนจือชื่อตัวละครในเรื่ององค์หญิงกำมะลอ จบตอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนิยายฟังให้หลับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ